ค่ะทุกๆคนวันนี้กลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามขอโทษที่วันนี้มาช้านิดนึงนะคะเพราะวุ่นวายหลายเรื่องหลายประการแต่วันนี้ก็ไม่พลาดที่จะเอาเลขดีๆมาฝากทุกคนและอย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ขึ้นทางนี้ให้วันนี้ขึ้นทางนี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยยินดีเสมอค่ะ ด้านนี้ได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วก็ถ้าจะจองคิวดูดวงก็ตามมุมหน้าจอด้านนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดของการจองคิวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะเสี่ยงโชคอะไรแบบไหนเนาะไปกันเร็วๆนะคะ คนที่เกิด วันอาทิตย์ นะคะให้ซื้อเลขที่ตัวเองมั่นใจตัวเองชอบได้เลยเซนส์ลางสังหรณ์เกี่ยวกับเออเลขนำโชคเนี่ยค่อนข้างแม่นลองดูนะคะรับรองเฮง ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะในวันนี้เสี่ยงโชคเกี่ยวกับยานพาหนะจะเฮงจะมีโชคนะคะขอให้ทุกคนโชคดีส่วนคนที่เกิดวันอังคารให้ซื้อเลขที่รู้สึกว่าไม่สบายเจ็บป่วยจะเป็นการนำโชคนำลาภให้ตัวคุณเองค่ะ ส่วนคนเกิดวันพุธได้ไพ่พระศิวะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญทำทานนะคะแนวทางในวันนี้จะเป็นแนวทางกลางๆใครจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่จัดไปนะคะหรือจะซื้อเสี่ยงโชคประจำวันนี้ก็ได้นะคะซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญ ส่วนคนที่เกิดวัน พฤหัสบดีได้ไพ่โมลานะคะ Kaew จะแนะนำว่าวันนี้ซื้อน้อยๆนะเพราะดวงถูกแบบปังๆไม่มีซื้อเพียงเล็กน้อยแล้วรับรองคุณจะเฮงคุณจะปังซื้อเลขที่คุณรู้สึกว่าเกี่ยวกับการทำบุญก็ได้หรือเลขเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยก็ได้นะคะซื้อได้สองแบบ ส่วนคนเกิดวันศุกร์ได้พระเทวฤาษีเล่นเลขครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้เลยหรือเลขตามที่รู้สึกว่าเรามั่นใจแบบนั้นก็ได้นะคะส่วนคนเกิดวันเสาร์ได้พระแม่คงคาเทพีแห่งความงามความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าถาม Kaew ก็แนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่คนเกิดวันเสาร์ควรซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่รับรองเฮงจบกันแบบแล้วเนาะไปง่ายๆเร็วๆเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ